สวัสดีครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ Facebook ทั่วไทยนิวนะฮะ ผมอยู่บริเวณสี่แยกไฟแดงนะครับทางเข้าวัดพระโคะนะฮะ ซึ่งสี่แยกไฟแดงทางเข้าวัดพระโคะเนี่ยก็จะมีวัดชุมพลอยู่ตรงหัวมุมนี้เลยนะฮะ เนี่ยด้านหลังนี้นะครับที่เห็นอยู่ นะครับเดี๋ยวหลวงตาบุญชื่นจะมาแวะพักชั่วคราวที่บริเวณวัดชุมพลแห่งนี้นะฮะ และนี่ก็เหลือระยะทางอีกไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรแล้วนะครับก็จะมาถึงวัดชุมพลนะครับเดี๋ยวจะมาพักชั่วคราวตรงนี้ให้คณะติดตามนะครับ เจ้าหน้าที่ อบต.ต่างๆตำรวจตำรวจต่างๆนะฮะพักทานข้าวกันที่วัดชุมพลนะฮะ ก็จะพักประมาณหนึ่งชั่วโมงโดยประมาณนะครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ แม่บรรยากาศนี่หลังจากที่หลวงตาบุญชื่นเดินผ่านไปเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่า คนเนี่ยนะครับก็แตกเป็นผึ้งเลยนะฮะเนี่ยหลวงตาบุญชื่นกำลังจะเดิน เข้าภายในวัดแล้วนะครับ แม่ผมมาดักอีกทางหนึ่ง คนพาพาเข้าผิดนะครับพาไปดักพาไปเข้าอีกทางหนึ่งนะครับ เข้าอีกทางจะอ้อมไปนิดนึง สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะฮะแจ้งข่าวกันนะครับ ขณะนี้หลวงตาบุญชื่นแวะพักชั่วคราวที่วัดชุมพลนะฮะ ก็พักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมง วัดนี่สวยมากนะครับ รถก็ตามเข้ามากันเต็มเลยนะครับตอนนี้
เร็ว
นั่งรอกันอยู่เต็มเลยนะครับตอนนี้
บวกเท่าไหร่
น้ำน้ำเอาไปแจกได้เลยครับน้ำ
บวกกิโลครับตอนบ่าย
ถ้าถ้าบวก จากนี้ไปสามบ่อนั้นมันจะอยู่ประมาณแปดเก้าสิบเก้ากิโล เพราะว่าถ้าเลยตรงนั้นมาแล้วมันเป็นสิบกิโลไม่มีไม่มีโรงเรียนไม่มีวัด
อ่ะ เดี๋ยวผมคงหยุด Facebook Live เพียงเท่านี้ก่อนพุทธพุทธเอาน้ำตาลน้ำตาลอ้อยน้ำตาลสดกินก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะ โอ้โหลื่นซะแล้ว <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับ